บู ออซอมออซอม
ฮัลโหลมัม
มา
ก็ท้องแตก
ครับ
ไอ้เชี่ย
ด้านหลัง
ไหวปะ
ไว้ไว้ไว้ชิว เลือกยังไม่ลดเลย
สาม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 
เลเวแนน มีคนชุบ
ข้างในใช่ปะ เดี๋ยววันไหนก่อนแตก
ข้างใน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  สวยไหนมีอีกมีอีกมีอีกสามตัวเลยมาสามตัวเลย สวยสวย
อยู่ไหว แม่แกล้งเล่นนิดหน่อย
เชี่ย
ก็มีมีตลาดมีตลาดมีตลาด
รับเสียบ
เฮ้ย มันวิ่งเพื่อน ใช่ไหม
ดาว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 
โห เดี๋ยวนะเออสวยสวยเพื่อน
ก่อแตกตัวหนึ่งเธอก่อแตก
เอาแล้ว
กุ๊ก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 ล้มสองแล้ว
สวย
มุมนี้
ก็แตก เออ โดดลง
ไม่รู้มันอาจจะเปลี่ยนทั้งเซตเลยก็ได้ แบบเอาออกมาหมดเลยอ่ะ
ก็แตกก็แตกก็แตกเข้าเนื้อดาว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 
ก็แตกเพื่อนจะล้มเออ
อุ้ยสอง
ดาวดาว
สวย
สอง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 
โอ้ รีพิเตอร์กูเนี่ยแม่นจริงๆเลยว่ะ
เอ
สวยสวยสวย
เฮีย
ออีกที่
หลังเข้าหลังเข้าไอ้เธอเธอไอ้นั่นตรงหน้ามึง
เอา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  เจ็บละ
ไอ้หมอเก้าสิบไอ้หมอดาว
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตกเขาตกเราวะ
ไอ้ตัวสุดท้ายไหนเรด
ที่ไหนวะ
เขาตกเราวะ
จิ้มไอ้เชี่ยสวยไม่เป็นไรเธอ
เออ นี่
รอดแล้วรอดแล้ว
งงอ่ะเดินมาโดนอันติดูด
ชื่อ
บู ออซอมออซอม
ฮัลโหลมัม ไฮมัม
ข้างหลังนะเห็นปะ
ผมไม่เห็นครับ
ใน map อะ minimap อะ
โอ้ข้างหน้าก็มี ข้างหน้าก็มี
เอ้า เอ้า เธอมันตก map เหรอ
น่าจะ เออน่าจะบินตกแมป
เอ้า
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เรา
<laughs> เพื่อน
ออกเทนเจ็บไหน
เพื่อนเออเออระเบิด สักครู่สักครู่สักครู่
โอ้ บนหัว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหจิ๊บเจี๊ยบฝั่งนี้
เฮ้ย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 กูกดผิดไอ้เหี้ยมาโคออกกูมาโคออกไอ้สัส
เอ้ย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  มา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาโค ตัดต้นไม้ออก
แล้วเขาแล้วเขาก็ไม่เขาเขาก็ไม่ได้สังเกตไงเขาก็นึกว่าเออเธอขึ้นมาด้วย
เออ
ถ้ารู้รู้งี้เขาจะได้ไม่บินออกมา
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้วิธีแก้อะ
ไม่คือประเด็นอ่ะเขาเขาจะได้ไม่บินออกมาไงก็ได้เออบินตกตรงนั้น
อ๋อ
เออแล้วก็เก็บ banner ชุบอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เชี่ยกูล่อไปสิบสี่คิวเลยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เชี่ยแต่กูเสือก
เหี้ย
ใช่เธอ
ตายโง่เหรอ เชี่ยอะไรวะเนี่ย กูซัดไปสิบสี่คิวแต่กูกูแตกด้วยความที่กูโง่ขนาดนี้เหรอวะ
มาโค ก็มาโคมาโคกดเรื่องราวของเกนชินออกไอ้สัส <laughs> เอาไว้หนึ่งหมัดดิ
Skip please
เออเออ
โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ข้างในมีเกาะฟ้านะเดินเข้ามาได้
ก็ไปหมด
มีคนมา
รับทราบ เอ๊ะกูลืมเปลี่ยนกันกูเปลี่ยนปืนแล้วเอามึงเหรอกำลังไปเพื่อน
เฮ้ย
เขาโดนปักไม่มีอะไร
โหโนรีคอยเป็นไงล่ะ
สวยเพื่อน เปลี่ยนเกาะเขาได้นะ
ไอ้เหี้ย
สมาชิก มีสมาชิกเพิ่มแล้วเว้ย
ทำมาแล้ว แต่เจ็บนะมันไม่เปลี่ยนเกาะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เออเนี่ยไม่เปลี่ยนเกาะ อยู่ตรงมุมนี้เลย
แล้วโลบ้าเข้ามาไม่สนใจเจเลย
<laughs> ดีแล้วก็เพื่อนมันล้มอยู่มั้งมาฝั่งเนี้ย ไหว ก็ได้
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้า
สวย
สิบแปด
เชี่ยกูตกใจตรงที่มันเสียงดัง
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ไม่เป็นไร เดินมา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 โดนแฟงหลัง
โอเคโอเค หลุดเหรอเธอ
ไม่รู้อ่ะ ขอของหน่อยละกัน ขอบคุณครับ
คือเขาเห็นเธอยืนนิ่งอ่ะ
เปล่าเขาดูมันเหมือนกัน ก็มันนิ่งใส่เขาอ่ะ
แล้วมันก็ยืนนิ่งเหมือนกัน
อืม
ตอนแรกตอนตอนแรกมันนิ่งก่อน ก็ตอนแรกเขายิงมันอยู่ แล้วมันแบบเอ้า ปิดประตูไปปุ๊บแม่งนิ่งเลย
เอาเอาเอา
เชี่ยกูเปลี่ยนกรอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โอเคโอเค
นี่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 ได้ละ ล้มตัวนะ
น็อกทอง
พี่วอล์กมา
สัญชายแป๊บนึง วอล์กไหนอะ โอเค มีคนชุบ ตรงนู้น ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กำลังไปเถอะ มันอยู่ไหนอะคนที่ยิงคืออยู่อยู่ในท่อเหรอ
มันอยู่ข้างใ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 น
โอเค
สี่สิบห้า ใช่ละ พี่หนึ่งมา
จำได้ สวยสวยสวยนะสวย
ได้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  หมดหมดหมด
ก่อแตกตัวนึงเจ็บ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 
จำแผ่มาเลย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  จำแผ่มาเลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ได้ไป
ไอ้เชี่ย
สวยเพื่อน
เอาเดเอาเดเอาเดกูสเปซอะสเปซแมนอะรู้จักป่ะ
เออ โดนดูด
ครับ รับทราบที
ปลาเท้ากอดแตก
ตรงไหนเอ่ย
สามตัวนะสามตัวบังกะลอบัตรเทาเธอเธอมันเยอะมันเยอะ
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ย
ก่อนจะแตกตัวหนึ่งบล็อกอ่ะ
โอ้ โอ้เข้าไม่ได้เพื่อนโอ้โห
เคลเบอร์นี่หว่ามันมีเคลเบอร์เธอ <laughs> แล้วเพื่อน ปั๊ม ข้างหลังนี้เลย What โอ้เชี่ยสีข้าง ไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะกูมีปอทองกูมีน็อกทองเล่นเลยแค่โซนไม่ให้มันมาก็พอ
นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตีท้าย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  ใสสวยโอ้โหล้มสอง สวย สวย ยี่สิบสามเองเหรอใช่ใช่ยี่สิบสามครับ ผมเคยเป็นเด็กร้านเกมไหมผมไม่เคยอยู่ประมาณนี้นิดหน่อยๆแต่ว่าบ้านผมมีคอมนะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้บริการมากเท่าไหร่ใช้ตอนมีเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนไปเล่นด้วย
พี่